มาแล้วครับเมนูเด็ด นะครับเอาแล้ว ครับเป็นไหนไงเป็นเมนูปลาดิบ สายแดงใหญ่เนาะอันนี้เป็นสายแดงลอยซีไม่ไหวเนาะ
ขนาดปลาอินทรีมันยังกินเลย
<laughs> อะไรแค่ไหนเนาะ
ปลา
เนี่ย คนไวจ้าบของเราครับ เจ้าเดิมนะครับ มาบ่อยๆนะครับ คลื่นจะลมฝนจะตกลมจะแรงอะไรก็ไม่สนนะครับ ไหนๆเอามาโชว์ก่อนเอามาโชว์ก่อน <laughs> ให้ FC ทางบ้านได้ดูหน่อย
แขก
ปลารับแขกปลารับแขก
มารับดาว
<laughs> แล้วมันมีรสชาติแบบไหนอะไรยังไงความสดของปลาแบบไหนให้อธิบายให้ FC ทางบ้านเราดูหน่อยครับ มันเป็นยังไงรสชาติ คนทำไมหลายๆคนถึงอยากมาสัมผัสจังนี่เขาขาวจั่ว อธิบายด้วยเป็นแบบไหน <laughs> ไปดูเนื้อปลา เอาเข้าปากก่อน แสดงใหญ่ครับสดๆ
ร้อยร้อยตรงนี้ร้อยเลย
โอ้โห ตกเองทำเองกินเองมันเป็นอะไรที่แบบ ไหนไหนไหนขอดูใกล้ๆหน่อยดูใกล้ๆหน่อยดูปลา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  นะครับ นี่ครับแสดงใหญ่โอ้ยเดี๋ยวแคปภาพไว้หน่อยอ่ะถือไว้
เนื้อวัวบอกเลยใช่ครับบอกเลย
<laughs> แคปไว้แคปไว้นั่งนิ่งๆนี่อย่าโยกนั่งดีๆอย่าโยก <laughs> โยกตามจังหวะเลยโอเคครับขอบคุณมากเลย นะครับนี่แหละครับ คนที่มาหลายๆท่านนะครับก็อยาก สัมผัสแบบนี้แหละครับ ปลาจะเล็กจะใหญ่ปลา จะเล็กหรือจะใหญ่ ก็คุณค่าเท่านั้นแหละครับมันคือความสุขนะครับสิ่งที่เราชอบคือความสุข นะครับ รสชาติมันอร่อยอยู่แล้วนะครับปลาทะเลมันเนื้อมันสด นะครับหวานเจี๊ยบ โอ้โหขึ้น กินกับวาซาบิด้วยเนาะกับบรรยากาศครับนี่ครับทะเลแสมสาร นะครับออกมาหาปลากับข้าวกัน นะครับได้มาสดๆเมื่อกี้ก็เลยเอามา ทำกินกันครับ ครับ ทีมงานคนไวจ้าบของเรานะครับ วันนี้คลื่นลมจะมีนิดๆครับไม่ใหญ่ไม่ถือว่าใหญ่ครับมีเดินดุกดักดุกดักนะครับ ก็ออกมาก็ไม่ไกลมากครับอยู่แถวบ้านเรา นะครับก็ให้เขาสัมผัส ง่ายนะครับมาทุกทริปครับ ทริปนี้ก็จะแบบอยู่กันยาวๆครับอยู่กันยาวๆค่ำคืนนี้ก็จะเป็นตกปลากองนะครับตกปลากอง นะครับเดี๋ยวคอยติดตามดูว่าเราจะมีอะไรมาโชว์มั่งนะครับเขาจะตกปลาเล็กช่วงตกปลาเล็ก นะครับตกหน้าดินแล้วก็ลอยสายเมื่อกี้เพิ่งขึ้นมานะเฮียนะ อีซีเรากลายพันธุ์
ไกลพันธุ์ใหม่เร็ว ไกล ปากหน่อยเดียว
อินทรีมันกลายพันธุ์นะครับเพิ่งจะขึ้นมาตะกี้นี่ครับปล่อยสายลอยไว้ด้วย
บอกน้ำ
นี่ อะไรก่ออะไรก่อเดี๋ยวติดตามชมกันยาวๆครับผมว่าเราจะมีเมนูเด็ด แบบไหนบ้างนะครับได้ปลาอะไรมาให้ FC ทางบ้านเราดูบ้างนะครับชมกันยาวๆนะครับ